สวัสดีครับ เอาล่ะ เดี๋ยว เว้ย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 ตืดตืด What do I เดี๋ยวเว้ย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 ตืดตืด What the hell เมื่อกี้อะไร เว้ยเว้ยตืดตืด What the hell เกดี ถ้าใครรู้จักก็
เออ
ถ้าใครรู้จักก็รู้จักต่อไปนะครับแต่ อย่าเอาไปบอกถึงหูเจ้าของช่องตอนนี้ พอเลิกเพ้อเจ้อก่อน ใครครับ คุณคือใคร
ของลูกใครเนี่ยต้อมไหน
คนนี้คือใครครับ คนนี้ใครครับคนนี้ใครครับ
อ๋อลูกใหญ่เลยนะขนาด
คนนี้ใครครับ
ใช่ไหม
โอ้โห
เออเออเออเจ้าก็เห็นขนาดแล้วโอเคไอ้ที่ป้าอุ้มมันเป็นแค่ราหูที่พี่อุ้ยอุ้มอยู่ เออเออเออนั่นสีดำสีเหลือง
ตรงนี้ มันต้องเมามัน
อ่าได้ได้
ปรับเส้นให้เมามันกว่าเดิม
ลูก ก็ลงไปก่อนไม่เป็นไร ก็เหมือนกัน ไม่ใช่โชคนะ
พอ
ไม่ใช่โชคนะไม่ใช่ใช่ไหม
ถ้าถามจะเล่นอะไร คิดดูสิ
อ่าโอเคได้ไม่เป็นไร
Oh, this is my
วันนั้นนะลูกเอา ลำ21นิ้วไปถ่าย
มาครับ
ไม่มี
เราจะมาลองเล่นแมปนี้กันบ้าง
ไม่ใช่ ที่ว่ามัน ลมดำที่มันไม่ได้เรียกอะไรไม่รู้ ดูให้ป้าดิป้า
มาครับมาครับมา
แกะมาดูแล้วก็ถ่ายมือถือป้าดิป้าจะได้ขายไปก่อนไม่ได้ที่จานเอาไปที่จานจะขายไปที่จาน21
กดเพย์เลยครับ
นิ้วอ่ะเออเออต้องกลับมาทำเรื่องถ่ายให้พอดูได้เดี๋ยวก็จะดูได้ นะแล้วก็ไอ้ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยลูก ไม่อย่าให้ไม่ให้น้องส่งมาให้ก็ได้จริงหาได้นะ ฟอนต์ที่เขียนอ่ะเราใช้ฟอนต์ที่มันสวยๆอ่ะดูง่ายๆเหมือนเป็นตัวทางการฟอนต์แบบนั้นมันอ่านฟอนต์ที่สวยกว่า ฟอนต์แบบที่แล้วแต่ที่ลูกทำ
มา
ที่ทำมาทำแบบ
เดี๋ยวเราจะมาลอง อันนี้คือผมเอง
ซื้อ เออโหลดแล้วต่อเออต้องต่อไปต้องทำ
โอเค แล้วสิ่งที่เรา
ของมางานไม่ได้เดี๋ยว
จะทำอะไรอีก
เพราะว่าพอรวมแก๊งอาจจะมีงานถ่ายภาพพิธีสวยๆนะดูอย่างที่เมธถ่ายก็น่ารักดี
FC คนนี้ครับขอเป็น FC คนนี้ครับ มาดูครับ ขอเป็นแฟนคลับคนนี้ครับ
ใช้เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเรื่องที่
ตู้
ไม่คนนั้นเขาถ่ายอะไรที่มันแสงออกมาในที่ป้าชอบ
คนนี้ครับ
ที่เป็น
คนโปรดผม นี่แหละ
น้ำเหลืองๆกับไอ้หม้อที่
อุ้ยอะไรอ่ะ
ส้มๆอ่ะเออ
เฮ้ย พี่นิวติดหมูเด้ง
เออนั่นแหละสวยเริ่มนั่นแหละสวยมากเลย
พี่นิวติดหมูเด้ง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 
เออ ใกล้ใกล้
ว้าวน้องหมูเด้งอ่ะ
นะ
เ
อ่าอ่า
รียบร้อยหมูออดแอด
อ่า อ่าอ่า
ไหนลองดูดิคนที่ตั้งชื่อว่ากิฟต์การ์ด
อ่าอ่า
มันจะมีปะ
อ่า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 ว่าโอ้โหคืองานพิธีแต่งงานมันอาจจะเยอะแต่พิธีแบบเนี้ยมันโอกาสที่เราจะทำมันได้เพราะเรา
กิฟต์ การ์ด
อยู่ตรงนี้ไง
มันจะมีไหม คนตั้งชื่อว่ากิฟต์การ์ดเนี่ย
อ่าใช่ไหม ว่าเวลาถ่าย อ่า
R O B L O X
อ่าของงานถ้าอย่างนั้นอ่ะงานหลวงอ่ะมันจะเป็น23 กัน
Roblox มันก็จะมีคนที่ชื่อว่า Roblox อยู่ตรงนี้
23
เนี่ยผู้เล่นคนแรกไอ้เขาที่สองก็คือ
23พฤศจิกา
QA
เออ
หรือเปล่าอ๋อ
งานใหญ่อะลองดูถ้าจะ
ปกน่าจะเป็น QA
มา เออเออ
จอห์นโดไอ้เขาที่สามเจนโดนะครับ
เห็นนะแต่ ลองทำดูขึ้นมาเผื่อจะได้งานด้านนี้
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจอห์นโดใช่แฮกเกอร์จริงๆไหม
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวถ่ายไอ้เนี่ยว่าก่อนไอ้ ตักหลุมเดือนที่ 21
เจนโด ก็เดี๋ยวเราจะมาหา QA กันครับ นี่ไง QA มาเดี๋ยวเราจะลอง search หาอีริกบ้าง เอาความจริงคนนี้ก็รู้จักกันนะอีริกคาเซลอะ ถ้าใครรู้จักก็รู้นะ ส่วน ใครที่ไม่รู้จัก ก็ไปดู search เอา ส่วนใครที่รู้จักก็รู้จักต่อไป กวนมาก สวัสดีครับ
ครับหลวงครับไอ้กระถางผมเนี่ยขยับจากห้าหลุมเป็นไอ้ห้าคู่เป็น10คู่นะ
คุณ สวัสดีค่ะ คุณใช่เลสโกไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณใช่เลสโกไหมคะ
อ่า 10คู่ที่
ผมไม่
ผมพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ คุณใช่เลสโกไหมคะ ไม่ใช่โกไหมคะ
ก็ไม่ออกตังค์หรอกบอกดูแลให้เขามาช่วย
เรียบร้อยออกเลย
เขาเป็นวงใหญ่อะ
สวัสดีค่ะคุณใช่เลสโก
ครับผม อ่า
ใช่ค่ะ โอเค
เอาไม่ไม่ไม่แค่นั้นเลย
แค่ตะล็อกต่อ
บทเรียน บทเรียนมันมี
แต่งตัวใส่กอบล็อก
สำหรับผมบทเรียนมันมีในการสร้างบ้านผมเรียนรู้
เฮดเดนนี่มีอยู่แล้ว <gasps>
สำหรับตัวผมมีหลาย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 ช่วงเวลาผมไม่
ว้า
ก็อันนั้นเรื่องหนึ่งก็นั่นเรื่องหนึ่งคือเข้าใจแหละคือบทเรียนก็คือบทเรียนในที่นี้หมายถึงเคยทำหุ้นมาทำอะไรมา
ตอนแรกเคยซื้อไอ้ตัวนี้มาหน้าอกเนี่ย ซื้อเพื่อมาแต่งเป็น R63 โดยเฉพาะ
จังหวะเวลาช่วงโอกาสมันนี้ว่าอะไรคือตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะนั่นไหนแต่ถ้าเราคิดว่าเราจะชนะ เราจะ เหมือนกับคาดหวังมากอันนี้ผมไม่ได้คาดหวังอะไร ทำเพราะอยากทำตอนนี้มันก็ทำเพราะอยากทำ
ท่าทางนี้ไม่เอาดีกว่าท่าทางที่เคยมีโอสคูเลยนะที่มีซื้อไว้แหละ
อ่าอ่าอ่าครับครับครับ อ่าอ่า
เอ๊ะ
อ่าอ่า
เออ ไม่ช่วยอะไรหรอก
อ่า
try
อ่า
ดีขึ้นเยอะ
ผม save ตัวเอง
ค่อยดีขึ้นเยอะ
ทำงานลักษณะ
เฮ้ย ไม่สะดุดหน่อยเหรอวะ
ถ้า
ไม่สะดุดเหรอวะ
ผมอาจจะเป็นคน
ไม่สะดุดเหรอวะเนี่ย
ในการทำงานแต่ถ้าผมมาแบบนี้แล้ว มั่นใจแบบนี้แต่ถ้ามันไม่ใช่ผมก็ไม่เอา
สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วเพราะว่า
อ่า
กูถ่ายแค่ 6 นาที